การเอาแผ่นดินคืนต้องใช้กองทัพต้องใช้ทหาร แล้วไอ้ที่มึงเซ็นไปคนเดียวเนี่ยรับผิดชอบคนเดียวได้ไหม ไอ้ที่เซ็นไปถามกองทัพแล้วหรือยังไอ้ที่เซ็นไปถามคนที่เป็นเจ้าของประเทศคือประชาชนทั้งหมดถามหรือยัง ทีเรื่องนี้มึงไม่ประชามติถามประชาชนล่ะไม่แจ้งกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่แจ้งกับประธานอาเซียนไปล่ะว่าเราจะต้องถามประชาชนก่อนโดยทำประชามติไม่ทำประชามติถามประชาชนไปล่ะ แล้วที่บริจาคกันไปเพื่อสร้างรั้วสร้างแผ่นดินเอาแผ่นดินคืนเนี่ยสร้างรั้วเนี่ยจะทำยังไงฮะที่มูลนิธิของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินระดมเงินบริจาคกันไปเพื่อเอาไปสร้างรั้วเนี่ยตกลงจะสร้างไหมรั้วถ้างั้นเขาก็บอกแล้วว่าให้ยกเลิก MOU 4344 ยกเลิกเสร็จและจะได้เนี่ยเข้าสู่วิธีการในการที่เราจะได้กดดันเขาได้แต่นี่มึงมีอะไรกดดันเขาได้ ฮะอาแปะมีกดดันอะไรเขาได้อาแปะ ฮะนายกอาแปะคุณกดดันอะไรเขาได้ ทำไมคุณไปทำอะไรคุณกลัวว่าไอ้คุณกลัวว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันจะแฉชื่อนักการเมืองที่เป็นเจ้าของบ่อนซึ่งอยู่ในสังฆกรรมรัฐบาลใช่หรือไม่ จะโดนแฉขึ้นใช่หรือไม่ ใครที่เป็นนักการเมืองที่อยู่ในสังฆกรรมนั้นคือมันเป็นใคร คุณกลัวว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันจะเปิดชื่อขึ้นมาใช่หรือไม่ทำไมประเทศเราทั้งประเทศนายกรัฐมนตรีของเรา 2-3 นายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยทำไมอยู่ภายใต้ปีกของไอ้ฮุนเซนน่ะทำไมเราเนี่ย โดนมันปิดบีบไข่อยู่เงี้ยอยู่เรื่อยล่ะ อะไรที่ทำให้คุณยอมให้มันบีบไข่อะไร
คือประชาชนเขามองว่าช่วงที่ผ่านมานะครับทั้ง JBC ทั้ง GBC ทั้งข้อตกลงหยุดยิงก่อนหน้านี้คือเรานะครับอยู่ภายใต้ข้อตกลงที่เราบอกว่าเราได้เปรียบนะครับแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เราได้เปรียบนะครับแล้วก็ในภายใต้ข้อตกลงที่ได้เปรียบเนี่ยเขมรมันเคยทำตามไหมเรื่องนี้เองนะครับที่นายกอนุทินบอกว่าเราไปเจรจาครั้งนี้เราไปทำข้อตกลงครั้งนี้ เราอยู่ในเงื่อนไขข้อตกลงที่เราได้เปรียบนั่นแหละครับแต่ประชาชนเองนะครับก็รู้กันอยู่ว่านิสัยของกัมพูชานะครับนิสัยของผู้นำของกัมพูชาเนี่ยของเขมรเนี่ยของตระกูลฮุนเนี่ยเรายังไว้ใจเขาไม่ได้ก็เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบจากประชาชนเนาะประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับส่วนอีกประเด็นนึงนะครับก็จะเป็นประเด็นที่ว่าทำไมเรื่องนี้ทำไมคุณอนุทินนะครับไม่ใช้ประชามติถามประชาชนในการตัดสินใจทำข้อตกลงครั้งนี้แต่เรื่อง MOU 43 MOU 44เนี่ยกลับกลายเป็นว่าต้องให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงในเรื่องนี้ทั้งที่ประชาชนเองหลายคนก็ไม่ได้มีความรู้เรื่อง MOU 4344 แต่ว่ากลับผลักภาระเรื่อง MOU 4344 เนี่ยไปให้เป็นประชามติ เรื่องนี้เองก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ท่านนายกอนุทินโดนต่อว่าจากประชาชนประเด็นหลักๆนะครับผมพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับว่า ประชาชนนะครับยังไม่พร้อมที่จะมีสันติภาพกับกัมพูชาภายใต้การปกครองของระบอบตระกูลฮุนเนาะส่วนประเด็นอื่นนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ
ที่ประเทศอเมริกาแม่งตอนนี้กำลังไม่ฟื้น ที่ประเทศอเมริกาตอนนี้ชิบหาย shutdown อีโดนัลด์ทรัมป์ก็พยายามจะเอาซีนที่ประเทศแถบเอเชียแปซิฟิกนี่แหละ แล้วก็จับประเทศไทยจับประเทศคือพยายามจะชิงความได้เปรียบประเทศจีนส่วนนายกรัฐมนตรีประเทศเราก็เหมือนไม่มีสติไม่ว่าจะเป็นนายกคนก่อนรวมทั้งนายกคนปัจจุบันและรักษาการนายกรัฐมนตรีคนก่อนตอนนี้เลย ถูกจับใส่เข่งโดยที่ตัวเองเนี่ย จริงๆก็เอาหลังพิงสหประชาชาติแล้วก็แจ้งสหประชาชาติหมดแล้วด้วยว่าเราทำอะไรทุกอย่างนู่นนี่นั่นแต่ขณะเดียวกันเนี่ยประเทศเขมรเนี่ย มันไม่ทำตามกฎตามกติกาอะไรสักอย่างหนึ่งล่าสุดเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เราเนี่ย จะไปเซ็นสัญญาสันติภาพแล้วโดยที่นายกรัฐมนตรีเซ็นไป แต่เอาประเทศกูไปการันตี แต่ทีนี้ตัวเองเนี่ยเซ็นไปคนเดียวไม่ถามอ้ายถามอีไม่ถามใครแล้วมั่นใจบอกว่าไม่เสียดินแดนไม่เสียพ่อมึงสิ ไม่เสียพ่อมึงสิล่าสุดเป็นยังไงล่ะก็มึงเสียไปแล้วมึงยังไม่ได้คืน มึงเสียดินแดนไปแล้วแล้วมึงยังไม่ได้คืนมึงเสียปราสาทตาควายไปแล้วมึงไปเซ็นสัญญาสันติภาพเอายุทโธปกรณ์ออกทั้งสองฝ่ายส่วนของมันไม่ออกแล้วบุ้ยมันก็ยังไม่เก็บแล้วมันก็ไม่เคยเก็บ48ปีมันก็ไม่เคยเก็บประเทศอะไรมาบอกให้มันเก็บมันก็ไม่เคยเก็บนอกจากไม่เก็บมันก็ยังฝังเพื่อล่อทหารมึงด้วย ฝังเพื่อล่อขาทหารมึงด้วยและฝังล่อขาทหารมาตลอดขาทหารหมดไปกี่ดุ้นแล้วขณะเดียวกันตอนนี้โรงพยาบาลมันก็ตะลุยบุยอะไรมันก็ตะลุยบุยเรายังไม่ได้เปรียบอะไรมันเลยแต่ปรากฏยังไงไปสัญญาสันติภาพแล้วยังไงปราสาทตาควายได้คืนมายัง ก่อนที่จะสันติภาพปราสาทตาควายได้คืนมายังก่อนที่จะสันติภาพเนี่ยบ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ยได้คืนมาหรือยังก่อนที่จะสันติภาพเนี่ยบ้านหนองจานหนองจีได้คืนมาหรือยังก่อนที่จะสันติภาพเนี่ยบ่อนคาสิโนที่มันก็ค่อมหัวกระบาลประชาชนชาวจังหวัดตราดอยู่นั่นน่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดเนี่ยท่าเส้นนั่นน่ะได้กลับคืนมาหรือยังตกลงประเทศนี้เนี่ยจะให้เจ้าของคาสิโนเนี่ยครองประเทศ หรือประเทศนี้นายกรัฐมนตรีต้องเกรงใจเจ้าของคาสิโนหรือประเทศนี้เนี่ย จะต้องมานั่งเนี่ยอยู่ภายใต้น้ำใต้ปีกของประเทศกัมพูชาตกลงนายกรัฐมนตรีประเทศไทยคนไหนก็ตามแต่ตกลงมึงจะเอายังไง และตกลงทหาร3เหล่าทัพ4เหล่าทัพจะเอายังไง ตกลงประเทศจะต้อง deadlock อยู่กับตรงนี้ตกลงจะเอายังไง ว้ายแล้วเซ็นไปคนเดียวแล้วรับผิดชอบคนเดียวได้ไหมก็ไม่ ที่จะยกเลิก MOU 43ที่จะยกเลิก MOU 44อย่างนี้ที่จะไปถามประชาชนแต่ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้เรื่องที่ต้องตัดสินใจยกเลิกเสือกไม่เสือกจะโยนไปถามประชาชนไม่ to be fair เลย ตอนนี้ปรากฏว่าเซ็นคนเดียวประชาชนรับทั้งประเทศ ในเมื่อคุณเนี่ย มาเพื่อแก้ไขปัญหาไทยกัมพูชาไอ้สันติภาพนั่นน่ะมันใช่ปัญหาที่ไหนมันใช่ทางออกที่ไหน คุณเซ็นไปเนี่ยมันเอาแผ่นดินคืนให้คุณไหม คุณเซ็นไปแล้วเขาการเอาแผ่นดินคืนต้องทำยังไง การเอาแผ่นดินคืนต้องใช้กองทัพต้องใช้ทหารแล้วไอ้ที่มึงเซ็นไปคนเดียวเนี่ยรับผิดชอบคนเดียวได้ไหม ไอ้ที่เซ็นไปถามกองทัพแล้วหรือยังไอ้ที่เซ็นไปถามคนที่เป็น เจ้าของประเทศคือประชาชนทั้งหมดถามหรือยัง ทีเรื่องนี้มึงไม่ประชามติถามประชาชนล่ะ ไม่แจ้งกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่แจ้งกับประธานอาเซียนไปล่ะว่าเราจะต้องถามประชาชนก่อนโดยทำประชามติไม่ทำประชามติถามประชาชนไปล่ะแล้วที่บริจาคกันไปเพื่อสร้างรั้วสร้างแผ่นดินเอาแผ่นดินคืนเนี่ยสร้างรั้วเนี่ยจะทำยังไงฮะที่มูลนิธิของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินระดมเงินบริจาคกันไปเพื่อเอาไปสร้างรั้วเนี่ยตกลงจะสร้างไหมรั้วถ้างั้น แล้วพอเกิดสถานการณ์เทศกาลชุดดำทั้งประเทศคุณก็อ้างชุดดำ คุณก็อ้างโหนเจ้าอีก คุณจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาโหนเจ้าไม่ได้นะ จะอยู่ต่ออีก2 ปีโดยที่ไม่มีการยุบสภาตามที่ได้มีการรับปากกับประชาชนเอาไว้ซึ่งเรื่องนี้ดร.มัลลิกาเดาได้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นตอนที่ไปออกรายการทีวีทีนี้เป็นยังไงชวีวีวีไหมกลายเป็นยังไง กลายเป็นว่าแผ่นดินก็ไม่ได้คืนกลายเป็นว่าจะต้องไปกินน้ำใต้ศอกของประเทศกัมพูชาโดยที่มีโดนัลด์ทรัมป์โดยที่มีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดยที่มีอเมริกากับประเทศมาเลเซียคุมกระป๊อกหัวอยู่อย่างนี้ เป็นนายกรัฐมนตรีคนไหนคนไหนก็มาคุมกระป๊อกหัวอยู่อย่างนี้ได้ยังไงกัน ไม่ถูกต้องนะ รับผิดชอบคนเดียวได้ไหม นั่งไลฟ์สดหน้าซีดหน้าเซียวกลับมาจากประเทศ มาเลเซียหลังจากที่มึงไปเซ็นสัญญาให้เขามาแล้วเนี่ยประชาชนท้วงกันทั้งประเทศล่ะ หน้าซีดหน้าเซียวนั่งแถลงข่าวคนเดียว โดยไลฟ์สดเนี่ยมันใช่ไหม ขนาดหน้าตาคุณเนี่ยยังแถลงแบบว่าไม่มั่นอกไม่มั่นใจ ประเทศนี้ทั้งประเทศคุณรับผิดชอบคนเดียวได้ไหมคุณไม่เคยรับผิดชอบประเทศชาติได้อยู่แล้ว การเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย คุณต้องฟังเสียงประชาชนไหมและประชาชนเนี่ย แห่ร้องกันทั้งประเทศเลยว่าเราจะต้องเอาแผ่นดินเราคืนมาก่อนแล้วมึงไปเซ็นสัญญายุติศึกเนี่ยคำถามก็คือว่าแล้วมึงเอาได้แผ่นดินคืนมาหรือยัง นี่แผ่นดินบ้านหนองจานนี่แผ่นดินประเทศไทยนี่แผ่นดินที่เขมรมันเอาไป ได้คืนมาหรือยัง นี่แผ่นดินนะเว้ยไม่ใช่แค่เขากระโดง มึงจะทำตัวเยี่ยงกับเขากระโดไม่ได้เราเป็นนายกรัฐมนตรีจะเสียแผ่นดินไปโดยที่ไม่เอาคืนมาเหมือนกับแผ่นดินเขากระโดงไม่ได้นะ ไม่ได้ ไม่ได้เลย คุณทำแบบนี้ไม่ได้ แบบนี้เข้าทางเขมรและแบบนี้เขมรมันก็ได้บ้านหนองจานไปและแบบนี้เขมรมันก็ได้แผ่นดินเราไป ต่อให้คุณอนุทินเนี่ยตุยบุยตุยไป แผ่นดินนั้นก็จะไม่ได้คืนแล้วใครจะต้องเป็นคนเอาคืนการที่จะต้องเอาคืนทหารรุ่นต่อไปนายกรุ่นต่อไปนักการเมืองรุ่นต่อไปเด็กๆรุ่นต่อไปเจนอัลฟาเจนอะไรโตขึ้นมา เจนลูกเจนหลานคุณขนาดลูกคุณก็ไม่มีปัญญาหรอกที่จะเอาแผ่นดินนั้นคืนมาได้ พวกคุณทำไมไม่นึกถึงบทเรียนกรณีที่ทักษิณแซ่อวยมันอยู่ในคุกทำไมไม่ถึงนึกถึงบทเรียนคุณคิดว่าคุณ เนี่ยไม่เข้าคุกเหรอ คุณเอาอะไรมามั่นใจขนาดทักษิณยังเข้าคุกเลยคุณคิดว่าคุณเป็นอนุทินชาญวีแล้วคุณจะไม่เข้าคุกเช่นนั้นใช่ไหม เช่นนั้นใช่ไหม การกระทำของคุณในวันนี้การกระทำของรัฐบาลในวันนี้เป็นการกระทำที่ไม่สน4สน8ไม่สน4ไม่สน8ไม่สนสละแอดอะไรไม่สนใจประชาชน ไม่สนประชาชน7จังหวัด การที่ผมเซ็นไปไม่มีอะไรที่ประชาชนและประเทศชาติจะเสียเปรียบพ่อมึงเนี่ยที่มึงเซ็นไปเนี่ยเสียเปรียบแล้ว การที่คุณเนี่ยพาประเทศชาติไปติดอยู่ในลม ภายใต้อานัตของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประเทศแล้วก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และก็ประเทศมาเลเซียประธานอาเซียนและก็ประเทศกัมพูชาซึ่งมันเป็นพวกกันหมดนี่แหละคุณพาประเทศชาติไปติดลมแล้วเขาก็บอกแล้วว่าให้ยกเลิก MOU 4344 ยกเลิกเสร็จและจะได้เนี่ยเข้าสู่วิธีการในการที่เราจะได้กดดันเขาได้แต่นี่มึงมีอะไรกดดันเขาได้ ฮะอาแปะมีกดดันอะไรเขาได้อาแปะฮะนายกอาแปะคุณกดดันอะไรเขาได้ ทำไมคุณไปทำอะไรคุณกลัวว่า คุณกลัวว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันจะแฉชื่อนักการเมืองที่เป็นเจ้าของบ่อน ซึ่งอยู่ในสังฆกรรมรัฐบาลใช่หรือไม่ คุณกลัวว่าไอ้เจ้าของบ่อนซึ่งอยู่ในสังฆกรรมของรัฐบาลคุณใช่หรือไม่ จะโดนแฉขึ้นใช่หรือไม่ ใครที่เป็นนักการเมืองที่อยู่ในสังฆกรรมนั้นคือมันเป็นใคร คุณกลัวว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันจะเปิดชื่อขึ้นมาใช่หรือไม่ทำไมประเทศเราทั้งประเทศนายกรัฐมนตรีของเรา 2-3 นายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยทำไมอยู่ภายใต้ปีกของไอ้ฮุนเซนน่ะทำไมเราเนี่ยโดนมันปิดบีบไข่อยู่เงี้ยอยู่เรื่อยล่ะ อะไรที่ทำให้คุณยอมให้มันบีบไข่อะไร อะไรทำให้มันอะไรทำให้คุณเนี่ยยอมโดนบีบไข่ อะไรทำไมถึงยอมให้มันโดนทำไมถึงยอมให้มันบีบไข่ตัวเอง บีบไข่ประชาชนทำไมถึงยอมพอถามบอกว่าเรื่องนี้ประเทศไทยไม่เสียเปรียบไม่เสียเปรียบแล้วอะไรที่เซ็น เผยแพร่ออกมาหรือยังก่อนเซ็นน่ะเอามาเผยแพร่ให้ประชาชนดูหรือยังก่อนเซ็นเอามาเผยแพร่ให้ประชาชนดูแล้วหรือยังก่อนเซ็นน่ะเอามาเผยแพร่ให้ประชาชนดูแล้วหรือยังประชาชนไม่รู้เรื่องเลยแต่จะต้องเอาประเทศทั้งประเทศไปรับผิดชอบเฮ้ยมันไม่ถูกต้องสิ ไม่ถูกต้องเลย แล้วนี่เมื่อเซ็นไปแล้วตระกูลคุณทั้งตระกูลลูกชายคุณทั้งคนรับผิดชอบได้ไหม รับผิดชอบได้ไหมอย่านะอย่านะอย่าคิดว่าลูกชายคุณเส้นใหญ่นะเว้ย อย่าคิดว่าลูกชายคุณเส้นใหญ่นะเว้ยระวังนะไอ้พวกห้อยพวกโหนน่ะ ระวังนะไอ้พวกพ่อลูกพวกห้อยพวกโหนน่ะระวังนะขี้กากจะขึ้นหัวนะระวัง ระวังขี้กากขึ้นหัว อย่าห้อยอย่าโหนระวังขี้กากขึ้นหัว ทุกคน ใครมีสื่ออยู่ในมือไหมมี TikTok อยู่ในมือ ใครมี account โซเชียลมีเดียอยู่ในมือโพสต์ขึ้นมาเลยต่อต้านโพสต์ขึ้นมาต่อต้านการกระทำนี้ของนายกรัฐมนตรีทั้งประเทศเฮ้ย อเมริกันไม่ใช่พ่อนะเว้ย สหประชาชาติก็ไม่ใช่ลุงนะเว้ยนะคะและ uncle ฮุนเซนเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็น uncle ของพวกคุณไม่ใช่เหรอมันเป็น uncle ของอีตุ้งติ้งสดิ้งสีซึ่งมันออกไปแล้วนี่ปรากฏว่าอีตุ้งติ้งสดิ้งสีออกไปแล้วคุณก็ยังไว้ใจกันไม่ได้เหรอรัฐบาลอ่ะเปลี่ยนรัฐบาลแล้วคุณก็ยังทำตัวเป็นรัฐบาลที่ไว้ใจไม่ได้ของประชาชนเหรอ มันถูกต้องเหรอ สรุปแล้วสิ่งที่ โรมรังสีมันมันพูดมาทั้งหมดสิ่งที่วิโรจน์สิ่งที่ฝ่ายค้านมันพูดมาทั้งหมดสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเหรอเฮ้ยประเทศชาติเราเนี่ยจะเอาแก๊งสแกมเมอร์มานำประเทศชาติไม่ได้นะประเทศชาติเราเนี่ยจะเอาแก๊งสแกมเมอร์ของประเทศเขมรมานำชาติเราไม่ได้นะ เฮ้ยประเทศเราเนี่ยจะเอาผู้มีอิทธิพลทางด้านแก๊งสแกมเมอร์ หาแดกปีละ 300,000 400,000 ล้าน จากการหลอกลวงเงินของประชาชนดูดออกจากกระเป๋าคนคุณย่าคุณยายคนเกษียณวัยราชการต่างๆไม่ได้นะ อย่ามาอ้างนะ ว่าการตกลงกันนี้จะเพื่อไปปราบแก๊งสแกมเมอร์แก๊งสแกมเมอร์มึงปราบโดยการตั้งผบ.ตร.เนี่ยไปลุยตุลุยบุยที่เขมรเหมือนกับประเทศเกาหลีใต้เขาทำแค่นี้ก็ได้แล้ว การปราบแก๊งสแกมเมอร์คุณจะอาศัยประเทศกัมพูชาไม่ได้เพราะมันเนี่ยเป็นหัวโจกของแก๊งสแกมเมอร์และหาแดกกับแก๊งสแกมเมอร์ 30% เงินที่ดูดไปจากประชาชนไทยนั่นแหละเป็นการบ่อนทำลายประชาชนเป็นการบ่อนทำลายประเทศชาติคุณรู้หรือยังการเป็นรัฐมนตรีทางด้านความมั่นคงการเป็นทหารแม่ทัพนายกองการเป็นนายกรัฐมนตรีคุณไม่รู้หรือไง ว่าการที่ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันใช้กุศโลบาย เอาคนไทยมาหลอกคนไทยตั้งแก๊งสแกมเมอร์อยู่ทั้งหมดเพื่อดูดเงินจากคนไทยนั่นน่ะมันเป็นกุศโลบายในการบ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศชาติของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมานั่งหูหนาตาเล่ออยู่ทำไมล่ะไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีและนายแม่ทัพนายกองทั้งหลายจะนั่งหูหนาตาเล่อทำไมนั่งรอเกษียณทำไม หน่วยปฏิบัติการพิเศษอะไรต่างๆนู่นค่ะไปค่ะปฏิบัติการค่ะเอาคนไทยกลับคืนมาให้หมดที่ไปรับจ้างสแกมเมอร์อยู่อ่ะมันมีกี่ร้อยคนมึงเอาออกมาให้หมดเพราะแค่เอาไอ้คนไทยออกมาจากแก๊งสแกมเมอร์ให้หมดมันก็ไม่มีใครโทรศัพท์มาหลอกลวงประชาชนคนไทยเพื่อดูดเงินไปทีละแสน2 แสน7 แสน8 แสน3 ล้าน8 ล้านแล้ว ทำไมไม่ทำล่ะ ในเมื่อตำรวจเขมรเนี่ยมันเป็นทีมแก๊งสแกมเมอร์ในเมื่อนายกของเขมรเป็นทีมแก๊งสแกมเมอร์หาแดกกับแก๊งสแกมเมอร์เก็บค่าตงกับทุกตึก ที่ผลิตสแกมเมอร์ค้ามนุษย์ หลอกลวงประชาชนทั้งโลก เมื่อเช่นนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ยังไปอาศัยตำรวจเขมรไปจับ หัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์ซึ่งเป็นฮุนเซนอย่างนั้นเหรอไอฮุนโตหลานมันอย่างนั้นเหรอ คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอคุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณเป็นรัฐบาลคุณไม่รู้หรือไงว่าไอฮุนโตซึ่งเป็นหลานของไอฮุนเซนซึ่งเป็นนอมินีของบ้านฮุนเซนด้านตระกูลฮุน FBI ของอเมริกันเนี่ยอายัดทรัพย์ไว้ทั้งหมดประมาณ 300,000 กว่าล้านบาทซึ่งมาจากอะไรแก๊งสแกมเมอร์ และปรากฏเราก็จะไปวางใจ เซ็นสัญญาสงบศึกกับประเทศเขมรเสร็จแล้วปุ๊บก็จะให้ประเทศไทยเราเนี่ยเอาตำรวจประเทศไทยกับตำรวจเขมรจับมือกันแล้วก็ไปจับ เฮ้ยมึงไม่ทำแบบเกาหลีล่ะ เกาหลีเขาแก้ไขปัญหาประเทศชาติเขาได้แล้วคุณเห็นไหมแล้วประธานาธิบดีเกาหลีผู้นำเกาหลีรัฐบาลเกาหลีสสเกาหลีสวเกาหลีเขาฟังเสียงคอเอาจากประชาชนทั้งสิ้นแล้วมึงจะมีประชาชนไม่หาประแสงขอหอกอะไรถ้าเกิดมึงไม่ฟังประชาชน เฮ้ย คุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ประเทศชาติไม่ได้มีไว้ให้คุณสร้างตึกสร้างตัง มาหาแดกกับประเทศชาติแล้วหยุดเสร็จแล้วมาเป็นผู้นำประเทศ จากนั้นปุ๊บแล้วคุณก็ไม่มือคุณก็ไม่เชื่อมือประชาชนคุณไม่สนใจฟังประชาชนมันไม่ได้นะประเทศชาติไม่ได้มีไว้เพื่อให้ตระกูลคุณเนี่ยมาสร้างสภางบหลายหมื่นล้านแล้วก็งอกงบงอกเงยงบออกมาเรื่อยๆแบบนั้นประเทศชาติไม่ได้มีให้ตระกูลคุณมานั่งสร้างถนนหนทางอย่างเดียวแต่ประเทศชาติมีไว้เป็นที่ซุกหัวนอนของประชาชนทั้งประเทศ67 ล้านคน ประเทศชาติไม่ได้มีไว้ให้บรรดาลูกอาแปะอย่างพวกคุณเนี่ย มานั่งบริหารประเทศชาติแล้วเสร็จแล้วไม่ฟังเสียงประชาชนแบบนี้นะ ฉันขอพูดแรงๆและปล่อยคลิปนี้ไปถึงอนุทินชาญวีรกุลฉันไม่สนใจ48อะไรทั้งสิ้นน่ะ เราจะเอาทั้งประเทศนี้อยู่ภายใต้อุ้งตีนของจีนเทาไทยเทาเขมรเทาไม่ได้นะ ไม่ได้นะแล้วคุณเซ็นไปแล้ว คุณรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวก็ไม่ได้คุณเอาประเทศชาติไปติดลม คุณเอาประเทศชาติไปติดลมแล้วแบบนี้ คุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณไม่รู้สี่ไม่รู้แปดทำไมคุณไม่ชะลอ ทำไมคุณจะต้องโดนนำประเทศชาติไปอยู่ภายใต้อุ้งตีน ของประธานาธิบดีอเมริกาซึ่งประเทศเขากำลังชัตดาวน์และประเทศเขากำลังตกระกำลำบาก และประเทศเขากำลังเขี่ยไอ้โดนัลด์ทรัมป์ออกขณะเดียวกันคุณเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยประเทศสยามแต่ปรากฏว่าคุณไปอยู่ภายใต้อุ้งตีนใต้ปีกของประเทศเขมรคุณทำอย่างนี้ได้ยังไง คุณไปอยู่ในเกมของเขมรได้ยังไง ตระกูลคุณทั้งตระกูลเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่คุณเสือผืนหมอนใบเนี่ยมาพึ่งไผ่มึงมาพึ่งใบบารมีบุญอยู่ในประเทศไทยอ่ะ คุณมีที่ดินที่ดอน ในประเทศไทยทำนู่นทำนี่มีเป็นที่ลานจอดเครื่องบินต่างเยอะแยะมากมายไปหมดอ่ะแต่ขณะเดียวกันคุณถึงไม่สำนึกล่ะ ว่าการที่แผ่นดินไทยเราอยู่เนี่ยภายใต้ปีกเขมรเนี่ยทั้งบ้านหนองจานทั้งบ้านหนองยาแก้ว ทั้งที่อำเภอเมืองท่าเส้น ที่จังหวัดตราด ที่เยาอ่ะยังไม่ได้ไปเอาคืนมาเลยและขณะเดียวกันปราสาทตาควายปราสาทตาขยาทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้คืนมาเลย ถูกไหมเฮ้ยเรื่องนี้ ไม่ได้นะ และตอนนี้เมื่อเซ็นไปแล้ว ด่าตามหลังไปแล้วมันได้ผลอะไรไหมก็ไม่ได้ คุณเป็นรัฐบาลที่ไม่ฟังเสียงประชาชนคุณเป็นรัฐบาลที่ดื้อกับประชาชนคุณเป็นรัฐบาลที่พอใช้อำนาจแล้วคุณก็ใช้อำนาจ คุณเป็นรัฐบาลแบบนี้ไม่ได้มันบ้าไปแล้ว คุณจะทำตัวแบบนี้ไม่ได้ แล้วคุณจะทำตัว โหนผ้าดำไม่ได้ด้วยคุณจะมาเป็นรัฐบาลโหนผ้าดำไม่ได้นะประเทศชาติคือประเทศชาติอธิปไตยคืออธิปไตยผ้าดำก็คือผ้าดำเทศกาลดำก็คือเทศกาลดำคุณจะมาโหนเทศกาลดำไม่ได้นะคุณจะเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีที่โหนเทศกาลดำไม่ได้ คุณจะมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกไม่ฟังเสียงประชาชนโหนเทศกาลดำ เอาเทศกาลดำคุ้มกะลาหัวรัฐบาลคุณไม่ได้ คุณกำลังใช้เทศกาลดำคุ้มกะลาหัวคุณ คุณกำลังจะทำให้ประชาชน ไม่พอใจต่อเทศกาลดำ คุณกำลังจะอาศัยจังหวะเทศกาลดำที่ประชาชนจะลุกขึ้นมาไล่ไม่ได้จะลุกขึ้นมาม็อบไม่ได้ ลุกขึ้นมาต่อต้านไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรไม่ได้คุณอาศัยเทศกาลดำคุ้มกะลาหัวคุณแล้วก็ไปทำในสิ่งที่ไม่ชอบ ไม่ถูกต้องนะ ฉันจะบอกให้ว่ามันไม่ถูกต้องนะ ไม่ตลกแล้วคุณอนุทินมันไม่ตลก มันไม่ตลกนะ คุณไม่ตลกนะคุณทำหน้าเศร้า คุณจะมาทำหน้าเศร้าเล่าความเท็จให้ประชาชนทราบไม่ได้นะคุณมาทำหน้าเศร้าเอาเทศกาลดำปก เอาเทศกาลดำมาคุ้มกะลาหัวพวกรัฐบาลคุณคุณกำลังทำอะไร คุณกำลังเอาประเทศชาติไปทำอะไร คุณกำลังเอาประเทศชาติไปติดลมอะไรเอาประเทศชาติไปติดลมอะไร คุณกำลังเอาประเทศชาติไปติดลม ไม่ถูกต้อง